สี่ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายๆ แค่สี่สิบสี่ตัว เอาละค่ะ อ่านได้แล้วแปลว่าเวลาครูเปิดเพลงให้เต้นจะต้อง มีเสียงร้องได้ด้วยใช่ไหมคะ อ้าวอ่านได้ แต่จะจำตัวได้หรือไม่เดี๋ยวเราต้องไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ยืนขึ้นก่อนอ้าวจะได้ไม่ซ่อนตาดำ เห็นไหมคะกิจกรรมเสริมด้วยเพลงเด็กๆก็จะมีความสุขและสนุกสนานพร้อมทั้ง จำพยัญชนะได้ด้วยได้จริงหรือเปล่าไปดูกันเลยนะคะ อ่ามีเสียงด้วยนะ
ทำได้ทำได้ทำได้ ง่าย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 ก็เอ๋ยก็ไก่พยัญชนะไทย ท่องง่ายง่ายสบายสบายสี่สิบสี่ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายง่ายแค่สี่สิบสี่ตัว พี่เก่งท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้เปล่าสบายมากหนูปูอยู่แล้ว อ้าวเรามาท่องพร้อมกันเลย ก็เอ๋ยก็ไก่
ดังๆค่ะ
เราขอขวดของเราขอควายเข้า
คอควายเข้านา
ขอคนขึ้นคังขอละคังข้างฟ้างองูใจแก้จอจานชัยดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซรามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชาดาสวงพันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามาลองทอนางมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอนหนูกวักไกวบอใบไม้ทับถมปอปลา ตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโตโต ท่องได้ท่องได้ท่อง ได้ ง่าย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 ก็เอ๋ยก็ไก่พยัญชนะไทย ท่องง่ายง่ายสบายสบายสี่สิบสี่ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายง่ายแค่สี่สิบสี่ตัว
ท่องพยัญชนะไทยกี่ตัว ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ อ้าวตอนนี้ดูซินอกจากท่องพยัญชนะไทยแล้วจะทำอะไรต่อได้ ติงฝึกออกเสียงพยัญชนะ สังเกตให้ดีนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ เขียนเสียงของพยัญชนะเช่น อ่านว่า อ่าคำว่ากอนี้คือเสียงของพยัญชนะกอไก่นั่นเองเมื่อเช้าคุณครูนันทริกาก็ให้อ่านแล้ววันนี้คุณในชั่วโมงนี้คุณครูทบทวนว่าเสียงของพยัญชนะ ถ้าคุณครูให้กอเด็กๆจะออกเสียงกอขอโทษค่ะถ้าคุณครูให้กอไก่ เด็กๆจะออกเสียงกอได้ถูกต้องหรือไม่ อ่ากอไก่อ่านว่ากอ อ่าท่านครูบอกว่าเขียนเสียงพยัญชนะถ้ามีตัวจอจานมาเด็กๆต้องเขียนตัวอะไรเข้าไปด้วย เยี่ยมมากต้องเขียนสระอเข้าไปด้วยใช่ไหมคะอ่าจอจอคือเป็นเสียงของพยัญชนะจอนั่นเองเอาดูต่อให้ดีนะคะ อะไรคะ เสียงดอชดากับดอเด็กออกเสียงว่าอะไร เยี่ยมมากเลยถูกต้องดอชดาและดอเด็กเสียงเดียวกันแต่เขียน ตัวพยัญชนะต่างกัน เห็นไหมคะแต่เป็นเสียงเดียวกันแต่เวลาเขียนเขียนต่างกันระหว่างดอเด็กและดอชดา ต่อไป เยี่ยมมากเลยตอบสิคะตัวอะไร ตอปะตากกับ อ่านว่า เห็นไหมคะเวลาเขียนเขียนต่างกันแต่เสียงเหมือนกัน
บอใบไม้
บอใบไม้อ่านว่าบอ
บอใบไม้
อ้าววันนี้กลุ่มที่สองกฤติยาน่ารักมากอ้าวต่อไปค่ะ
ว่าตอ
เยี่ยม